จับเสือใส่ถังพลังสูงผมมั่นใจว่า outperform ในหนึ่งเดือนข้างหน้าไอ้ตลาดเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเขาขายดีขึ้นนะเพราะเขาเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการที่สงครามรัสเซียเนี่ยทำให้เกิดผู้อพยพหลายล้านคนต้องเรียนว่าถ้าวันนี้ถ้าท่านซื้อหุ้นเพื่อปันผลเนี่ยท่านจะซื้อดีกว่าท่านไปซื้อพันธบัตรซื้ออย่างอื่นดีกว่าไหมครับเพราะว่า หุ้นมันผันผวนมาก ไม่ใช่ผันผวนด้วยหุ้นตัวมันเองนะครับผันผวนด้วยตลาดแต่ว่าผมคิดว่า
ครับ
โอ อาร์ เนี่ยเป็นหุ้นที่ใหญ่เป็นหุ้นที่คน ไม่เหลียวแล ไม่แยแสดีกว่าตอนนี้แต่ผมคิดว่าหุ้นอย่างเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย
ครับ
มันจะเซอร์ไพรส์แล้วมันก็จะไปได้ไกลกว่าหุ้นที่คนคาดหวังไว้เยอะๆ
ครับ ครับไปที่หุ้นเด่นครับ
เผื่อมีสอง
พี่หมูให้มาหุ้นเด่น สี่ ตัวไปกันที่หุ้นเด่นตัวแรกครับ พี่หมูครับ
ตัวแรกก็แน่นอนโรงกลั่นผมอันนี้ครับธีมผมตอนนี้จากหนึ่งเดือนไปข้างหน้าไปเนี่ย ผมมั่นใจว่า กลั่นบวกปั๊ม ดี
อืม
เยี่ยมนะครับการบวกปั๊มคือใครหนึ่ง เอสโซท่านจะสังเกตนะครับว่าหุ้น เอสโซ สมัยก่อนเนี่ย ตลาดไม่สนใจละเลยมองเป็นหุ้นปั่น นะแต่รอบนี้ถ้าลองไปกดดูนะครับ เขา outperform เป็นช่วงๆเลยนะ จากเจ็ด หก เจ็ดบาทเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาเก้าบาทกว่าแล้ว ผมมองว่าน่าจะไปไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดบาทภายในหนึ่งเดือนข้างหน้าเพราะว่ากำไรไตรมาสหนึ่งดีไตรมาสสองยิ่งดี นะครับแล้วเพราะว่าไตรมาสสองเนี่ยมาจากโรงกลั่นด้วยนะครับแล้วก็มาจากปั๊มด้วยนะตอนนี้เนี่ยโหดีมากนะครับเพราะฉะนั้นสองแรงแข็งขันเนี่ย จับเสือใส่ถังพลังสูงผมมั่นใจว่า outperform ในหนึ่งเดือนข้างหน้าอันนี้เป็นตัวแรกนะครับเป้าหมายผมก็ไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดบาทนะครับ
ครับ
นี่คือ
พี่ พี่หมู
เสือตัวที่หนึ่ง
จับเสือใส่ถังพลังสูงเนี่ย ใครที่รู้สโลแกนนี้ต้องรุ่นใหญ่เท่านั้นนะครับเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ ต้องแบบว่าสี่สิบอัพ มั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> นะ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ เอสโซครับ
ครับ
นะฮะ ราคาในกระดานตอนนี้ เก้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ พี่หมูสุวัฒน์สินสาฎกจาก เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปีคือ สิบเอ็ด บาท สำหรับ เอสโซ ทำไมพี่หมูไม่แนะนำ เอ่อ เดี๋ยวนะ โรงกลั่นที่แนะนำเนี่ย ในวันนี้ไม่ได้มีตัวเดียวใช่ไหม พี่หมูไม่ได้มีตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อตัวที่สองที่กำลังจะพูดถึงเนี่ย มันมี character ที่เพิ่มเติมอยู่ อ่าเพิ่มเติมนะครับ เอ่อก็คือบางจาก ผมอยากจะให้ท่านมองคู่กันเลยสองตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเดิมเนี่ยเป็นหุ้นที่โลกลืมนักลงทุนไม่รัก
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ค่อย perform <laughs> อันนี้พูดถึงในอดีตแต่ถ้าสังเกตรอบนี้นะครับทั้งสองตัวเนี่ย perform มากเลย แล้วแข็งกว่าตลาดด้วยต้องเรียนอย่างนี้ด้วยนะครับ นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งนะครับ โรงกลั่นดีอันนี้ก็ชัดเจนสองทั้งคู่มีปั๊มและสามอันนี้คือสามนะฮะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นธุรกิจที่รวมใช่ไหมฮะระหว่างต้นน้ำกับกลางปลายน้ำก็คือโรงกลั่นเป็นต้นน้ำปั๊มเป็นปลายน้ำแล้วเขาก็ผลิตจากโรงกลั่นมาขายให้ปั๊มตัวเอง แสดงว่าถ้า ปั๊มดี โรงกลั่นก็จะรันได้สูงขึ้นถูกไหมครับเพราะ demand มันสูงขึ้นง่ายๆเลยนะครับแล้วทั้งสองตัวนี้เนี่ยบริษัทนี้เนี่ยเขามีการใช้กำลังการผลิตเนี่ยไม่ได้เต็ม
ครับ
อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองดังนั้นเนี่ยเขามีช่องว่างในการที่จะเพิ่มกำลังการผลิตจาก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยเป็น แปดสิบ กว่าได้
อืม
เพื่อที่จะอะไรครับขาย ในประเทศผ่านปั๊มตัวเองเป็นหลัก อย่างเอสโซเนี่ยก็
ครับ
สี่สิบ แบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วก็ขายปั๊มตัวเองนะครับเอ่อบางจากเนี่ย
อืม
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนู่นเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีส่งออกด้วยตอนนี้ตลาดส่งออกก็ดีเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเอ่อถ้าเอสโซมีมีบางจากมีปั๊มบวกกับโรงกลั่น บางจากก็มีปั๊มบวกโรงกลั่นแต่บางจากมีเจ๋งกว่านั้นครับที่ผมจะเรียนท่านเลยว่าเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะตลาดจะเซอร์ไพรส์ในทางบวก
อืม
เพราะเดี๋ยวโรงกลั่นเนี่ยรวมงบออกมาเนี่ยท่านลืมไปหลายๆคนลืมไปแล้วนะครับว่าบางจากเนี่ยเขามี อี แอนด์ พี ผลิตน้ำมันด้วยนะครับ
อืม ที่ยุโรป
อ่าที่เขาซื้อมาแล้วท่านเชื่อไหมว่าตอนนี้น้ำมันขนาดนี้เนี่ย กำไรจากโรงไอไอตัว อี แอนด์ พี ก็เหมือนกับปตท.สผ.นะครับ มันจะระเบิดเถิดเทิงเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ทำ hedging ปตท.สผ.
อืม
กำไรไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่า hedging loss เยอะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
การที่คนไม่สนใจไม่รู้ลืมผมว่าลืมไปเลยด้วยซ้ำเลยมั้ง เอ่อก็มันจะทำให้เกิดเซอร์ไพรส์เป็นกำไรผมว่าเป็นร่วมพันล้านเลยนะไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยแต่ท่านคอยดู
ครับ อืม ครับ
แล้วหุ้นตัวนี้จะ กระโดดขึ้นไปเลย นะครับ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเขามีหุ้นอีกสองตัวที่ list อยู่ในตลาดเนาะเป็นหุ้นไฟฟ้าแล้วก็ที่ล่าสุดเป็นหุ้นในตัว
บีซีพีจี
บี บี จี ไอ เนาะ ทำในตัว Biotechnology แต่จริงๆแล้วเขากำลังเข้าสู่ Biotechnology ซึ่งเป็นธุรกิจอนาคตเลย นะดังนั้นเนี่ยบางจากเนี่ยมีความเหลื่อมไม่ใช่มีความเหลื่อมล้ำนะก่อนนี้เหลื่อมล้ำแต่ตอนนี้ ก้าวล้ำ
อืม
อ่าตอนนี้คือเขาก้าวล้ำชาวบ้านไปแล้วคือเขาไป Biotechnology ผ่านลูกนะครับแล้วก็มี
ครับ
อี แอนด์ พี ที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นยุคทองเลยนะนะแล้วก็เป็นยุคทองที่ เอ่อโลกไม่โลกลืมโลกไม่สนใจอย่างนี้ดีนะครับเพราะว่าพอเซอร์ไพรส์ปุ๊บหุ้นมันจะขึ้นเลยอ่านี่ก็คือตัวที่สองที่ทำไมถึงต้องเอามาฝากว่า
ครับ ครับ อา
บางจากนะครับเอ่อสีเขียวนะครับก็จะทำให้ท่านถือพอร์ตแล้วเขียว
ครับ สาธุนะครับ
อ่า
พี่หมูครับ แนะนำซื้อบางจาก บี ซี พี เป็นหุ้นเด่นตัวที่สอง แล้วให้เป้าปลายปีเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สามสิบหก แต่ผมคิดว่ามีโอกาสสูงกว่านี้ เพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่ได้ใส่ upside ในตัว อี แอนด์ พี หรือการผลิตน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ผมมีเขียนในรายละเอียดของ
อืม
report ใครสนใจลองไปตามดูนะครับ เอ่อผมเรียนได้เลยว่ามี
ครับ
upside ที่ท่านจะเซอร์ไพรส์
ครับ
นะครับ เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็
นะ
นี่แหละครับจะเป็นไม้ตายเลย ไม้เด็ดอย่าเรียกไม้ตายดีกว่า
ครับ
ว่าแหมดูฟังตายแล้วดูไม่ดี ฟังเด็ดดีกว่านะครับ
ไม้เด็ดของบางจากก็คือธุรกิจสำรวจและผลิตน้ำมัน
ใช
นะ
่
จากฝั่งยุโรปนะที่เขาไปซื้อไว้นะครับ
ใช่ครับ
เป้าปลายปี
ครับ
สามสิบหก บาทแบบมีดอกจันว่ายังไม่รวมธุรกิจสำรวจและผลิตน้ำมันไว้นะครับเพราะว่าถ้าให้แค่สามสิบหก
ใช่ครับที่เป็น upside
ราคาในกระดาน สามสิบสี่ สลึงดูเหมือนจะเต็มมูลค่าแล้ว พี่หมูก็เลยบอกว่าใจเย็น
ใช่โอ๊ย
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์สำหรับบางจากนะครับหุ้นเด่นตัวที่สองครับ
ใจเย็น อาเขาจะมาแบบเรื่อยๆครับ อา
นะฮะ
ระวังนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ย
เอา
มัน มัน มันยังไม่ไปถึงดอยเลย อินทนนท์เลย
นะเลี้ยงตัวเส้น ห้า วันมา มาต่อเนื่องนะ พี่หมูนะ บางจากอ่ะนะครับ
ใช่ครับ
นะถือว่าสวยด้วย ทรงสวยด้วยนะครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวที่สอง ต้องขยับไปที่หุ้นเด่นตัวที่สามแล้วครับ
ใช่ครับ
พี่หมูครับ
อินโดรามาครับ คือตอนนี้นี่ย่อลงมา สี่สิบสาม ผมคิดว่าสัก สี่สิบสอง สี่สิบสาม เนี่ยน่าสนใจมากละ เพราะว่าเดี๋ยวไตรมาสหนึ่งที่จะประกาศเนี่ย เนี่ย new high ครับ
อืม
เก้าพัน กว่าล้าน แล้วปีนี้ต้องบอกเลยตลาดแบบนี้ หมายถึงตลาดหุ้นแบบนี้ ไอ้ตลาด เอ่อ เศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าเขาขายดีขึ้นนะ เพราะเขาเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการที่สงครามรัสเซียเนี่ยทำให้เกิดผู้อพยพหลายล้านคน หก ล้านแล้วนะครับตอนนี้ที่ออกมาจากยูเครนเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าแพคเกจจิ้งเขาขายดีมากเลยที่ยุโรป แล้วก็ราคาเนี่ยขึ้นเยอะมากครับ หมายถึงราคาขายเขาเนี่ยขึ้นมา
ครับ
เอ่อ ร้อยกว่าเหรียญต่อตันนะ แล้วตอนนี้ต้นทุนที่พลังงานที่เขาโดนเนี่ยมันแค่ สามสิบ กว่าเหรียญเอง เพราะฉะนั้นจะให้จับตาดูเลยนะครับ จากนี้ไปทุกไตรมาสเนี่ย margin ของสินค้าเขาเนี่ย ไอ้พวก เอ่อ แพคเกจจิ้งนะครับ ขวดเพชรอะไรพวกนี้จะดีมากๆเลย แล้วตอนนี้ไตรมาสที่สองก็จะต่อเนื่องที่มีโมเมนตัมแบบกระโดด ผมว่าน่าจะแตะหมื่นล้านนะ ไตรมาสที่สอง เพราะว่ากำลังจะมีกำไรเข้ามาเพิ่มเติมจากการซื้อกิจการตัวออกซิตาโนที่เพิ่งซื้อเสร็จเมื่อต้นเดือน เอ่อ ที่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งจะยังไม่เห็นผลจากการซื้อกิจการนั้นเลย ซึ่งกำไรปีที่แล้วกิจการตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ สี่ห้าพัน ล้านละ ตอนนี้เขาถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าหุ้นอินโดรามาเนี่ยพอย่อลงมาตามตลาดเนี่ยผมคิดว่านี่คือนี่คือหุ้นที่ท่านไม่มองไม่ได้นะครับ
อืม
มองไม่ซื้อก็ยังไม่ว่ากันแต่อย่าอย่าไม่มองนะครับ เพราะว่า
ครับ
เอ่อมันเป็นหุ้นที่ ต้องเรียกว่าตั้งแต่เขาเข้าตลาดหรือตั้งแต่เขาตั้งบริษัทมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นจังหวะไหนที่ดีที่สุดเท่ากับตอนนี้เลยในเชิงของพื้นฐานนะที่เขาจะดีมากผมคาดว่ากำไรเขาน่าจะแตะ
อืม
สามหมื่น ล้านปีนี้ พี อี ใช่ไหมฮะคุณคุณยุทธนาตอนนี้เท่าไหร่ พี อี เนี่ย หกเจ็ด เท่าเลยนะคุณพี่ยุทธนา
ครับ
อ่าก็ไม่แพงหรอกครับ
อืม
ไปสักแปดเท่าสิบเท่าก็หุ้นก็ขึ้นได้เยอะแยะแล้วครับ
ครับวันนี้เห็นย่อ
ตัวที่สามก็
เห็นย่อในขึ้นเอ็กซ์
ตัวนี้ย่อครับตัวนี้ย่อนี้ย่อ
ดีนะ ขึ้นเอ็กซ์
อะไรนะครับ
ดี ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ดี
ใช่ครับใช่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 
ก็เลยย่อ นะครับ ไอวีแอลนะครับ
ใช่ครับใช่
ราคาในกระดาน ไอ วี แอล ตอนนี้ สี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ลงมา หนึ่ง บาท พี่หมูเลือก ไอ วี แอล เป็นหุ้นเด่นตัวที่สาม แล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับพี่หมู
ปลายปีผมให้ เจ็ดสิบนะ
เจ็ดสิบนะโอเค
เพราะผมมองว่ากำไรมัน new high ไง
โอเค
นะฮะแล้วก็เอ่ออันนี้อยู่บนเบสที่กำไรประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านซึ่งผมมั่นใจว่าเขาได้แน่นอนเพราะไตรมาสหนึ่งก็ เก้าพัน แล้วนะครับไตรมาสสองเนี่ยผมคาดว่าจะประมาณ
ครับ
หมื่นหนึ่ง ขึ้น เพราะฉะนั้นสองไตรมาสก็ร่วมๆ
อืม
สองหมื่น แล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าตัวเลข สามหมื่น อ่ะอาจจะน้อยไป
อืม อืม
แต่ว่าตลาดยังทำไม่ถึงนะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะมีโอกาสที่จะไล่ไปอีกแน่นอนฮะหุ้นมันย่อลงมาบ้างตอนนี้บางคนอาจจะบอกอุ้ยมันดูหมิ่นเหม่แต่เราให้ลองสังเกตดูนะครับหุ้น
ครับ
ไอ วี แอล มักจะชอบหลุดเส้นสองร้อยมาหน่อยนึง
อา หลุดและเด้ง
ทุกทีฮะแล้วอีกประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งมันก็จะกลับขึ้นไปได้เอาท่านดู record ได้นะกี่รอบแล้วล่ะฮะ
อืม
ถ้าลองสังเกตดูนะโดย pattern มันนะนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแรงขายก็ไม่ได้เยอะนะครับตัวนี้มันเป็นเรื่องของตลาดเฉยๆคนเอามา
อืม
short อะไรก็ว่ากันไปซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวเวลามันเด้งกลับไปเนี่ยรอบเนี้ยน่าจะไปได้ไกลขึ้นนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตลาด
อืม
downside สามสิบจุดไม่เยอะครับไม่เยอะแล้วผมเชื่อว่าหุ้นตัวนี้จะเป็นหุ้นที่เอาชนะตลาดได้
ครับ อืม
นะครับและในที่สุดก็เอาชนะใจท่านได้
ครับ แต่ต้องยอมรับว่า ไอ วี แอล เนี่ยเป็นคล้ายๆ growth stock ปันผลก็แค่ เอ่อ ติดไม้ติดมือ ไม่ถือว่าปันผลเด่นใช่ไหมครับพี่หมู
ไม่เลยครับถ้าคือจริงๆหุ้นที่ผมแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่หุ้น dividend ไม่ใช่หุ้นปันผล
อืม ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่าถ้าวันนี้ถ้าท่านซื้อหุ้นเพื่อปันผลเนี่ยท่านจะซื้อดีกว่าท่านไปซื้อพันธบัตรซื้ออย่างอื่นดีกว่าไหมครับเพราะว่าหุ้นมันผันผวนมากไม่ใช่ผันผวนด้วยหุ้นตัวมันเองนะครับผันผวนด้วยตลาดเราต้องยอมรับครับ
ครับ อืม
ก็ตัวที่สามแล้วนะคุณยุทธนา
ครับ ครับ ตัวที่สามก็คือ ไอ วี แอล เป้าพื้นฐานปลายปีเจ็ดสิบ
ใช่ครับใช่ครับ
บาท ขยับไปหุ้นเด่นตัวที่สี่ครับพี่หมูครับ
ใช่ครับ ก็หุ้นปราบเซียน
รู้เลย
หุ้นปราบเซียนนะครับ ตัวนี้นี่ก็หลายๆคนก็ถามมาตลอดนะ ตลอดทางเลยแล้วกันนะครับ เอ่อ ก็คือ BANPU ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า BANPU ตอนนี้ แข็งแรงมากนะครับ กราฟก็ดูทรงๆแข็งแรงเห็นไหมฮะ แล้วก็ผมเรียนท่านเลยว่ากำไรเนี่ย
ครับ
ผมยัง ผมต้องเรียกว่าเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงอ่ะ ต้องคิดว่าอันนี้อามาจริง คือผมเนี่ยนะ ต้องเรียนว่าผมก็ผิดหวังจากกำไรไตรมาส สาม สี่ ของเขาปีที่แล้วมาเยอะนะ เพราะว่าโดนป้องกันความเสี่ยงขาดทุนมหาศาล
อา
แต่ตอนนี้ผมถามแล้วถามอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะ บริษัทก็ยืนยันนั่งยันนอนยันสารพัดจะยันแล้วนะว่า เราติดยันแล้วว่าเราไม่ขาดทุนตรงนี้เยอะแน่นอน แล้วผมบอกว่าอ่ะแล้ว operation ล่ะกำไรดีไหมโอ้ดีมากอ่ะงั้นจบ เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านว่าไตรมาสหนึ่งอาจจะแตะหมื่น หมื่นล้านนะครับกำไรเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้
ครับ
ทะลุ สองสามหมื่นแน่นอน เผลอๆจะแซง ไอ วี แอล ผมไม่รู้นะกำไรเนี่ยท่านลองจับตาดู ดังนั้นเนี่ยราคาหุ้น สิบสอง บาทเนี่ย เอ่อ เขามีหุ้นอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าล้านหุ้น ก็ลองคิดดูสิครับว่า สิบ ถ้า สิบสอง บาท ห้าพัน กว่าล้านหุ้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ย พี อี เนี่ย ถ้าสมมติเขากำไรสัก สองหมื่น กว่าเงี้ย อี พี เอส ก็ สี่ห้า บาท ถูกไหมครับ พี อี ตอนนี้เท่าไหร่ครับ ถ้าพี
พีอีแปด
อี ถ้าถ้า อี พี เอส สอง ทำไมฮะ ถ้า พี อี พี เอส สักสี่ห้า
อี
บาทอะ คุณ คุณยุทธนา
ครับ
พี อี สองเท่า สามเท่านะ คุณยุทธนา
อืม
ถูกไหม ผมพูดถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น กรณีก็อย่าประมาทครับ ผมเข้าใจครับ ทุกท่านเนี่ย โดนงูกัดมาเยอะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า snake bite ฮะ เจ็บมา ภาษาเลยนะ เหมือน เหมือนคุณอะไรนะ ผมขอยืมคำเขามาพูดนะเจ็บมาเยอะ
คุณสมรัก
อ่า แต่ แต่ไม่เป็นไรครับ เอ่อ ผมก็ต้องทำการบ้านว่าถ้าเจ็บมาเยอะเนี่ย แต่จริงๆแล้วตอนใครซื้อ สิบ บาท หกสิบ นี่ อู้ ได้เยอะนะในตอนเนี้ย
อา ๆ ๆ
แล้วก็ยังเชื่อว่ายัง ยังมีรูมไปต่อได้ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้อง ผมต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ ผมเน้นพลังงาน
ครับ
เป็นหลักก่อนนะครับ เห็นว่า stage ต่อไปเนี่ย ถ้าใครกุมมือรอได้สัก ยี่สิบสามสิบ จุดเนี่ย ผมว่า ให้ ให้ชุดที่สองสั้นๆ อาจจะไม่มีเวลาคุยละเอียดนะครับ แต่ว่าอยากจะฝากไว้ว่า เอ่อ กลุ่ม เอ่อ ทัวร์ท่องเที่ยวเนี่ย ที่นักลงทุนต่างชาติเขา เขา เขาเข้ามาเก็บอยู่ต่อเนื่องเนี่ย แล้วก็กลุ่มที่เราเรียกว่าบริหารหนี้เสีย ผมยังเชื่อว่ามันยังจะกลับมา ได้อีกรอบหนึ่งใหญ่ๆนะครับ เอ่อ หลังจากที่มีการปรับตัวลงจากการ เอ่อ take profit ไป ก็จะเป็นมิ้นท์นะครับ
ครับ
จะเป็นมิ้นท์ จะเป็น เจ เอ็ม ที นะครับ แล้วก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ่อ การเดินทาง ผมเชื่อว่ามันจะกลับมาแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์นะฮะ
ครับ
มาเป็น เอ เอ วี นะครับ ก็รวมๆกันเนี่ย ก็ฝากเป็นชุดที่สองเนี่ยเป็นชุดที่
ครับ
กุมมือเพื่อรอจังหวะ
ครับ
ชุดที่แรกเนี่ยไม่ใช่กุมมือฮะก็คือควักควักกระเป๋าเอาไปเตรียมตัวไปซื้อได้ครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะไปต่อแล้วก็เป็นที่พัก
ครับ ครับ ครับพี่พี่หมูหุ้นเด่นตัวที่สี่
สำหรับการทำกำไร
บ้านปู ราคาในกระดานตอนนี้ สิบสองบาทสี่สิบ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่สี่ แล้วเป้าพื้นฐานปลายปีให้บ้านปูเท่าไหร่ครับ
สิบแปดบาทครับ
สิบแปด บาทนะพี่หมูนะ
ใช่ฮะเพราะว่าถ้ากำไร สองสาม หมื่นล้านเนี่ยอย่างที่ผมเรียนท่านน่ะ
ครับ
พี อี เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสามเท่าอะครับตอนนี้
อืม
ผมไม่ต้องเอาเยอะหรอกครับเอาเอา พี อี สักห้าเท่าเจ็ดเท่าก็พอผมไม่เอาเยอะหรอกฮะ
ครับ
อุ้ยแค่นี้มันก็เยอะแล้วครับ
อ่า
แล้วก็กำ
อ่า
อี พี เอส สามที่ผมพูดว่าเอ่อ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยผมอันนี้ผมยัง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 เชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้จริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาถ่านนี่โอ้โหแบบท่านก็จะเห็นเนาะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อผมก็ต้องยอมรับว่าผิดหวังในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงที่ขาดทุนสูงมากแต่เนื่องจากคนเราก็ต้องเรียนบทเรียนนะนะฮะแล้วผมก็ทำหน้าที่แทนทุกๆท่านในการที่จะไปย้ำนักย้ำหนาว่าอย่านะอย่าขาดทุนอีกเยอะขนาดนั้นอย่างเช่นนะขาดทุนได้บ้างเอาแบบน้อยๆปริ่มๆนะอย่าอย่ามาแบบนั้นนะไม่ไม่งั้นไม่ไม่มันไม่ไหวนะครับก็แล้วเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
ครับ อืม อืม
ไตรมาสหนึ่งแหละครับจะเป็นไตรมาสแรกที่ท่านจะเริ่มเห็นสิ่งที่ผมพูด
ครับ นะฮะ
ครับ
โอเคนะครับ บ้านปูหุ้นเด่นตัวที่สี่นะครับ เป้าปลายปี สิบแปด บาทนะครับ ราคาในกระดาน สิบสองบาทสี่สิบ พี่หมูมีหุ้นเด่นชุดที่หนึ่งแค่สี่ตัวหรือว่ามีตัวที่ห้า เอส พี อาร์ ซี ด้วยหรือเปล่าครับ พี่หมูรวมด้วยไหมครับ
จริงๆผมว่าโรงกลั่นเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นหมดแหละครับคุณยุทธนาเพียงแต่ว่าพอดีเดี๋ยวถ้าโรงกลั่นหมดทุกตัวมันก็จะดูตลกเนาะ
ครับ โอเคเอาแค่สี่
งั้นผมขอถ้าตัวที่ห้าผมขอฝากตัวนี้ดีกว่าผมอยากฝากตัวนี้ครับตัวที่ห้าตัวปราบเซียนเหมือนกันตัว พี ที ที โอ อาร์ ครับคืออย่างนี้ครับ
โออาร์ โอ อาร์ นะพี่นะ
โออาร์เนี่ยเป็นหุ้นที่นำนำทัพในเรื่องของเอ่อปั๊มถูกไหมครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่า
ครับ
laggard ที่สุดเลยต้องดูนะฮะแทบว่าแทบจะไม่ไปไหนแต่ผมเรียนท่านเลยว่า downside ก็คือยี่สิบสี่กว่ายี่สิบห้านี่แหละแล้วผมเรียนว่าอย่างนี้ครับไตรมาสหนึ่งน่าจะออกมา
อืม
สามพัน กว่าล้านนะแล้วปีนี้ทุกๆไตรมาสเนี่ยน่าจะกำไรดีเพราะว่าเอ่อตอนนี้ Marketing Margin เขากลับมาจากประมาณต่ำบาทเนี่ยขึ้นมาประมาณบาทสิบกว่ายี่สิบละ
ครับ
สองคือ volume เนี่ยกลับมาเต็มที่นะครับของน้ำมันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับคือเอ่อกำไรของ
อืม
Amazon เนี่ยกลับมาเยอะมากเลยนะครับตอนนี้
อืม
EBITDA เนี่ย margin ของเขาเนี่ยไตรมาสหนึ่งน่าจะขึ้นมาราวๆ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากประมาณ ยี่สิบสาม ในไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วแล้วก็ volume ก็กลับก็ก็ก็เยอะมากตอนนี้แปดสิบกว่าล้านแก้วต่อต่อไตรมาสนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องบินเพราะว่า อี พี ที โอ อาร์ เนี่ยมีการขายน้ำมันเครื่องบินด้วย อย่างวันนี้หุ้นซัสโก้ขึ้นท่านลองไปดูนะครับ
ครับ
เพราะซัสโก้เนี่ยเป็นหุ้นปั๊มบวกกับน้ำมันเครื่องบิน
ครับ
อ่า ก็เลยขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า โอ อาร์ เนี่ยเป็นหุ้นที่ใหญ่ เป็นหุ้นที่คนไม่เหลียวแล ไม่แยแสดีกว่าตอนนี้
ครับ
แต่ผมคิดว่าหุ้นอย่างเงี้ย พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย มันจะเซอร์ไพรส์ แล้วมันก็จะไปได้ไกลกว่าหุ้นที่คนคาดหวังไว้เยอะๆนะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ครับ
ครับ
ตัวที่ห้าเป็น พี
เป้า
ที ที โอ อาร์
เป้าครับพี่หมู
นะครับ เป้าผมมอง อ่า ท่าน ท่านก็สัก สามสิบ บาท ประมาณสักกลางปีแล้วกันนะฮะ
สามสิบ บาทกลางปีหน้าเหรอครับ
ถ้าปลายปีไม่ฮะ สามสิบ บาทกลางปีนี้แหละ ไอ้ สองสาม เดือนนี่แหละ ไม่เกินนี้แหละครับ ผมว่า แล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะเกิน
ลุ้น ครับ
สามสิบ บาทเนี่ย ถ้าท่านถือไปเรื่อยๆนะ
โอเค
เพราะว่าผมคิดว่า
ครับ
ยี่สิบห้า กิโลละ
ครับ <chuckles> โอเค นะครับ สามสิบ บาทนะ นะ มีลุ้นตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปสำหรับ พี ที ที โอ อาร์ นะครับ โปร ห้า เดือน ห้า สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด มีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ เอ่อ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ สนใจเชิญครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ